คนวันเสาร์จะต้องทำอย่างไร ถึงเข้าสู่เส้นทางของความมั่งคั่งร่ำรวย พี่ดานิเปิดไพ่ให้กำลังใจคนวันเสาร์นะคะ ฝากกดติดตาม กดหัวใจ กดแชร์ ถ้าชอบคลิปนี้กดสี่เหลี่ยมเก็บไว้ดูได้เลยนะคะ เส้นทางสู่ความมั่งคั่งร่ำรวยของคนวันเสาร์ ก่อนอื่นเลยคุณจะต้องเชื่อก่อนว่าทุกอย่างเป็นไปได้ ชัยชนะรอคุณอยู่ค่ะ คุณจะต้องรับผิดชอบต่อชีวิตของคุณอย่างเต็มที่ อย่าบ่น อย่าท้อแท้ อย่าเสียใจกับเรื่องราวต่างๆที่ผ่านมาแล้ว เอาเวลาบ่น เอาเวลาท้อแท้เนี่ยมาพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นดีกว่า พัฒนาความสามารถของตัวเอง พัฒนาความรู้ของตัวเอง มองเห็นตัวเองให้ชัดๆว่าชีวิตเนี้ยคุณต้องการอะไร อย่าแสดงออกด้วยการบ่น อย่ามองทุกอย่างไม่ได้ดั่งใจ คุณมีความรู้ คุณมีความสามารถ จงเปล่งประกายความรู้ความสามารถนั้นออกมา เอาความรู้นั้นมาใช้ มาโฟกัส มาลงมือทำ ไปในทิศทางที่ทำให้คุณสามารถเข้าสู่เส้นทางของความมั่งคั่งร่ำรวยได้ เวลาที่คุณโมโห เวลาที่คุณเครียด ให้คุณถามตัวเองว่าฉันต้องการอยู่ในความรู้สึกนี้หรือ ถ้าคุณตอบว่าใช่ จงโมโหต่อไปค่ะ แต่ถ้าคุณตอบว่าไม่ใช่ ให้บอกกับตัวเองไปเลยว่าฉันรวย ฉันมั่งคั่ง ฉันประสบความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ เพราะชัยชนะรอคุณอยู่ คุณจะต้องสร้างพลังงานของคุณเนี่ยให้อยู่ในคลื่นเดียวของพลังงานของความมั่งคั่งร่ำรวยค่ะ คุณจึงจะสามารถเข้าสู่เส้นทางนั้นอย่างแท้จริงค่ะ